จะไปเดี๋ยวเราจะลองไปดูนะครับสถานการณ์น้ำ บริเวณ เซฟวันนะครับถนนมิตรภาพหน้าเซฟวันซึ่งณตอนนี้ประมาณ สิบสองนาฬิกาของวันที่ ยี่สิบเก้า นะครับเรามาดูจุดนี้ว่า สถานการณ์น้ำตรงนี้จะเป็นยังไงบ้างครับหลังจากพายุ โนรูเข้ามา ฝนตกตั้งแต่เช้าที่ผ่านมานะครับแต่ว่า อาจจะมีหนักบ้างเบาบ้างแต่ก็ตกเรื่อยมาจนถึงตอนนี้นะครับ เราไปดูว่าสถานการณ์น้ำตรง บริเวณ ตลาดเซฟวันซึ่งเคยท่วมเป็นประจำนะครับเป็นยังไง ตอนนี้ท่วมไหมซึ่งปกติจะเป็นช่วงเย็นๆนะครับถ้าฝนตกหนักประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงตรงนี้ก็จะท่วมแต่ว่าตอนนี้ฝนตกไม่หนักมากนะครับแต่ว่าตกปล่อยๆทั้งวัน มาดูกันนะครับว่าสถานการณ์ณตอนนี้เป็นอย่างไร มี การนำ กลวยนำป้ายอะไรมาติดไว้นะครับแต่ว่าน้ำยังไม่ท่วมนะครับเลี้ยวซ้ายเข้ามาคนที่มาจากบายพาสเลี้ยวมาตรงเซบันตอนนี้ยังไม่ท่วมนะครับแต่ว่ามีการนำเครื่องมาติดตั้งมีน้ำหลากมานิดหน่อยนะครับในซอย ตลาดสำเพ็งนะครับ น้ำหลากนิดหน่อย ตรงจุดนี้นะครับ แต่ตรงหน้าตลาดเซฟวัน ไม่ท่วมนะครับตรงหน้าตลาดเซฟวันยังไม่ท่วมณตอนนี้นะครับตอนเที่ยงแต่ว่ามีน้ำหลากมาตรง ตลาดสำเพ็งนะครับ ครับหลังจากที่เราผ่านจุดตลาดเทิดไทยนะครับช่วงเวลาประมาณเที่ยงเราจะไปดูกันตรงบริเวณตลาดเทิดไทยนะครับตลาดเทิดไทยนี้ปกติก็จะมีน้ำท่วมขังบ้างเป็นบางช่วงนะครับก็ลองไปดูพร้อมๆกันนะครับว่า วันนี้นะครับวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน หกห้า นะครับช่วงเวลาประมาณ สิบสองนาฬิกานะครับสถานการณ์ตรงนี้จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวลองไปดูพร้อมๆกันครับครับตอนนี้ก็มาถึงเกือบถึงตลาดเทิดไทยแล้วนะครับรู้สึกว่า ห้ามผ่านนะครับตรงหน้าตลาดห้ามผ่าน เส้นคู่ขนานไปไม่เหมือนกับไม่ให้รถผ่านเลยนะครับเหมือนกับไม่ให้รถผ่านเลยรถเข้าเบี่ยงเข้าเลนในนะครับตรงนี้ห้ามผ่านน้ำท่วม เลนคู่ขนานห้ามผ่านนะครับห้าม ห้ามผ่าน ส่วนเลนในก็วิ่งได้ตามปกตินะครับณจุดนี้นะครับบริเวณประตูทางเข้าหรือว่าก่อนถึงทางเข้าตลาดเทิดไทย ตาลคู่ มิตรภาพขาออก ไปมุ่งหน้าไปกรุงเทพนะครับ ก็มีน้ำท่วมขัง เส้นทางคู่ขนาน ปิดการจราจรนะครับ ปิดการจราจร เจ้าหน้าที่นำป้ายมาให้รถเบี่ยงเข้าเลนใน อย่างเดียวนะครับก็สถานการณ์ณตอนนี้ ที่ บริเวณประตูทาง เข้าตลาดเทิดไทยนะครับหน้าตลาดเทิดไทยก่อนถึงตลาดเทิดไทยนิดหน่อยนะครับน้ำท่วมอาจจะยังไม่สูงมากแต่ก็ เจ้าหน้าที่ ปิดช่องจราจรนะครับไม่ให้รถสัญจรผ่านเส้นทางคู่ขนาน รายงานสถานการณ์ณตอนนี้ครับเวลาประมาณ สิบสองนาฬิกา วันที่ ยี่สิบเก้า อันนี้น่าจะเป็นรถส่งของหรือรถไปตลาดไม่แน่ใจนะครับเขา เบี่ยงเข้าไปได้อาจจะเป็นส่งของแถวๆนี้แต่ว่ารถที่สัญจรหลัก ที่จะมุ่งหน้าเข้าไปกรุงเทพมหานครนะครับเขาให้เบี่ยงเข้าเลนใน หรือเจ้าหน้าที่จะเปิดแล้วก็ไม่แน่ใจนะครับดู มีรถวิ่งเข้าไปแล้วครับ แต่ว่าก่อนหน้านี้ เจ้าหน้าที่เพิ่งเปิดนะครับก่อนหน้านี้เจ้าหน้าที่ปิด ปิดการจราจรน่าระดับน้ำน่าจะลดลงนี้เขาให้วิ่งได้แล้วนะครับเมื่อสักครู่มาถึงตอนแรกยังวิ่งไม่ได้ เราก็จะลองวิ่งเข้าไปดูนะครับ ลองถ่ายบรรยากาศ ให้เห็นกันนะครับกดภาพนิ่งด้วย
ภาพนิ่ง
ครับ อันนี้คือเส้นทาง คู่ขนานบริเวณตลาดเทิดไทยซึ่งเรามาถึงตอนแรกตรงนี้ยังไม่ให้ผ่านนะครับ น้ำระดับน้ำน่าจะลดลงหน่อยนึงแล้วก็ เจ้าหน้าที่ ก็เพิ่งมาเปิดเส้นทางจราจรให้สักครู่นี้ครับแต่ว่า ดูดูภาพสวยๆ ถ่ายหรือยัง ครับก็นี่เป็นบรรยากาศ อันนี้น้ำน่าจะพัดล้อยาง อันนี้คือเส้นทางตลาดเทิดไทยนะครับทางเข้าตลาดเทิดไทย น้ำท่วม ค่อนข้างสูงพอสมควรแต่ว่ารถก็ยังวิ่งสัญจรได้นะครับ ระยะทางประมาณสักสองร้อยเมตรได้นะครับก่อนถึงตลาดเทิดไทย ยาวมาถึงทางเข้าตลาดเทิดไทยนะครับมีน้ำท่วม ขังในเส้นทางคู่ขนานส่วนเส้นทางในสามารถสัญจรได้ตาม สัญจรได้ปกตินะครับแต่ว่าก็ต้องใช้ความระมัดระวัง นี่คือสถานการณ์ที่ตลาดเทิดไทยในเวลาประมาณ สิบสองนาฬิกา ของวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับเป็นรายงานสถานการณ์น้ำณจุดนี้นะครับถ่ายมาให้ได้ชมกันในวันนี้ครับ